สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางการพยากรณ์อากาศนะคะ จากสมัยโบราณที่มองฟ้าอ่านเมฆกัน จนมาถึงยุคซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คือการเดินทางมันยาวนานจริง ๆ นะครับ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงมาจากข้อมูลเรื่องประวัติศาสตร์การพยากรณ์อากาศจากอดีตสู่ปัจจุบันค่ะ เราจะมาลองไล่เรียงดูกันว่ามันมีจุดเปลี่ยนอะไรสำคัญสำคัญบ้างในแต่ละยุค
ได้เลยครับ ถ้าเริ่มจากยุคโบราณเลยนะ เอ่ออารยธรรมเก่าแก่มาก ๆ ทั้งเมโสโปเตเมีย อียิปต์ จีน กรีก โรมันเนี่ย เขาก็พยายามเข้าใจลมฟ้าอากาศกันทั้งนั้นแหละครับ
ด้วยการสังเกตเหรอคะ สังเกตอะไรบ้าง
ก็สังเกตสิ่งรอบตัวนี้แหละครับ ทั้งดาว ทั้งเมฆ ลม หรือแม้แต่พฤติกรรมสัตว์ แล้วก็จดบันทึกไว้เป็นพวกสุภาษิตบ้าง ปฏิทินเกษตรบ้าง
อ๋อ เหมือนเป็นความพยายามยุคแรก ๆ เลยนะคะ ที่จะถอดรหัสธรรมชาติรอบตัว แม้จะยังเอ่อไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์เป๊ะ
ใช่ครับ อย่างอริสโตเติลเองก็เขียน Meteorologica รวบรวมความรู้ยุคนั้น หรืออย่างจีนโบราณก็มีปฏิทิน ยี่สิบสี่ ฤดูลมสุริยะ ซึ่งก็ถือว่าการสังเกตที่เอ่อค่อนข้างเป็นระบบนะครับ
ๆ อืม ก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะคะ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้มันเริ่มเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นนี่มาตอนไหนคะ
ก้าวสำคัญจริง ๆ ผมว่ามาช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด ครับ ยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์เลย ที่เราเริ่มประดิษฐ์เครื่องมือวัดแบบเอ่อเชิงปริมาณได้
เครื่องมือวัดหมายถึงพวกเทอร์โมมิเตอร์อะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ ไฮโกรมิเตอร์วัดความชื้น แต่ตัวที่สำคัญมาก ๆ เลยคือบารอมิเตอร์ ที่ตอริเชลลีประดิษฐ์ขึ้นมา
บารอมิเตอร์ วัดความกดอากาศใช่ไหมคะ อันนี้มันสำคัญยังไงเอ่ย
สำคัญมากครับ คือมันทำให้เราไม่ใช่แค่วัดได้ แต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองอากาศไปเลย จากสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ กลายเป็นสิ่งที่มีน้ำหนัก มีแรงกด ที่วัดค่าเป็นตัวเลขได้จริงจัง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันทำให้ข้อมูลอากาศกลายเป็นตัวเลขได้ครั้งแรก เป็นรากฐานเลยเนาะคะ
ถูกต้องครับ พอมีตัวเลขแล้ว step ต่อไปก็คือ จะส่งข้อมูลตัวเลขพวกนี้ยังไงให้ทันการ
ก็ต้องมีการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่เลยครับ มาถึงศตวรรษที่ สิบเก้า นี่แหละ จุดเปลี่ยนใหญ่อีกครั้งคือ การมาของโทรเลข
โทรเลขของซามูเอล มอร์ส
คนนั้นเลยครับ พอมีโทรเลขปุ๊บ กลางศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย มันทำให้ส่งข้อมูลตัวเลขจากสถานีตรวจอากาศหลาย ๆ แห่ง เออ ไปรวมที่ศูนย์กลางได้เร็วมาก
โห จากเดิมที่ต่างคนต่างวัดก็กลายเป็นเห็นภาพรวม
ประมาณนั้นเลยครับ เกิดเป็นเครือข่ายสถานีตรวจอากาศระดับชาติขึ้นมา ทำให้เราเริ่มเห็นภาพใหญ่ของระบบอากาศ สร้างแผนที่อากาศได้ ติดตามพายุได้เป็นเรื่องบรรราวครั้งแรก
แล้วคำว่าพยากรณ์อากาศ หรือ weather forecast ก็เพิ่งเกิดขึ้นยุคนี้เองเหรอคะ เห็นว่าโรเบิร์ตฟิตซ์รอยเป็นคนบัญญัติศัพท์นี้ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด
ใช่ครับ เพราะเริ่มเห็นภาพรวมนี่แหละ ถึงเริ่มพยากรณ์ได้จริงจังขึ้น การเชื่อมโยงข้อมูลนี่สำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ จากเชื่อมข้อมูลด้วยโทรเลขก็มาถึงยุคที่เอ่อวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์เข้ามาเต็มๆในศตวรรษที่ ยี่สิบ อันเนี้ยเป็นยังไงต่อคะ ดูเหมือนจะก้าวกระโดดเยอะเลย
โอ้โห ยุคนี้เปลี่ยนเยอะมากครับ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวนอร์เวย์ชื่อวิลเฮลม บิออกเนส เขาเสนอแนวคิดที่ปฏิวัติวงการเลย คือเขาบอกว่าเราพยากรณ์อากาศได้โดยใช้หลักฟิสิกส์ แก้สมการคณิตศาสตร์ที่อธิบายการเคลื่อนที่ของบรรยากาศ
ฟังดูดีนะคะ แต่สมการมันคงซับซ้อนน่าดู
ซับซ้อนมหาศาลเลยครับ ตอนนั้นยังคำนวณด้วยมือไม่ไหวหรอก
จนกระทั่งมีคอมพิวเตอร์
ถูกเพ่งเลยครับ พอมีคอมพิวเตอร์นี่แหละ แนวคิดของ บิออกเนส ถึงเป็นจริงได้ เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าการพยากรณ์อากาศเชิงตัวเลข หรือ เอ็น ดับเบิลยู พี
อือฮึ เอ็น ดับเบิลยู พี
ครับ คือใช้คอมพิวเตอร์คำนวณสมการฟิสิกส์ที่ซับซ้อนมาก ๆ เพื่อจำลองว่าบรรยากาศมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอนาคต อันนี้คือการพยากรณ์ที่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ รองรับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีอื่นเข้ามาเสริมอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เราก็เริ่มใช้เรดาร์ตรวจจับฝน ตรวจจับพายุได้จากระยะไกล แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีดาวเทียมไทรอสวัน ซึ่งเป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดวงแรกเลย ส่งภาพเมฆจากอวกาศกลับมาให้เราดู
โห ทั้งคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ ทั้งมองเห็นจากเรดาร์จากดาวเทียม สุดยอดเลยค่ะ เหมือนพอมีคอมพิวเตอร์นี่วิวัฒนาการมันเร็วขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ
เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ
แล้วปัจจุบันล่ะคะ ตอนนี้เราใช้อะไรมารับมือกับความซับซ้อนของอากาศที่ดูเหมือนจะมากขึ้นเรื่อย ๆ คะ
ปัจจุบันก็เป็นยุคของเออข้อมูลมหาศาล หรือ Big Data กับพลังการคำนวณที่สูงมาก ๆ ครับ เราใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์รันแบบจำลอง เอ็น ดับเบิลยู พี ที่ละเอียด ซับซ้อนกว่าเดิมเยอะ
ข้อมูลมาจากไหนบ้างคะ
โอ้ มาจากทั่วโลกเลยครับ ทั้งสถานีบนพื้นดิน ทุ่นในทะเล เรดาร์ ดาวเทียมนับร้อยร้อยดวง ข้อมูลจากเครื่องบินที่บินอยู่ก็ใช้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือ
คือ
คือเราเริ่มนำ เอ ไอ กับ Machine Learning เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลพวกนี้ด้วยครับ เพื่อหา pattern ซับซ้อนที่มนุษย์อาจจะมองไม่เห็น ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการพยากรณ์ขึ้นไปอีก
อ๋อ มี เอ ไอ ด้วย แล้วที่เคยได้ยินว่ามีพยากรณ์แบบ Ensemble อันนี้คืออะไรคะ
ครับ Ensemble prediction คือเอ่อแทนที่จะรันแบบจำลองเดียวเป๊ะๆ เราจะรันหลาย ๆ ครั้ง โดยอาจจะปรับค่าเริ่มต้นนิด ๆ หน่อย ๆ หรือใช้หลาย ๆ แบบจำลองพร้อมกันไปเลย
เพื่ออะไรคะ
เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มันมีช่วงกว้างแค่ไหนครับ มันช่วยเราประเมินความไม่แน่นอนของการพยากรณ์ได้ดีขึ้น คือไม่ได้บอกแค่ว่าฝนจะตก แต่บอกว่ามีโอกาสฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ หรือถ้าตกจะตกหนักแค่ไหนได้บ้าง ประมาณนั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเทคโนโลยีปัจจุบันมันช่วยให้เราพยากรณ์ได้แม่นยำขึ้น จัดการกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้น แล้วก็มองไปถึงผลกระทบระยะยาวอย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย
ถูกต้องครับ สรุปภาพรวมคือการเดินทางจากการสังเกตดาว มองเมฆมาถึงการใช้สมการ ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ มันคือการเปลี่ยนจากการเข้าใจเชิงคุณภาพ มาเป็นศาสตร์ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและการคำนวณจริง ๆ ซึ่งสำคัญมาก ๆ ต่อชีวิตเราในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ
จริงค่ะ ทั้งเรื่องความปลอดภัย การเกษตร การเดินทาง เศรษฐกิจ เกี่ยวข้องหมดเลย เป็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมาก สะท้อนความพยายามของมนุษย์จริง ๆ ที่จะเข้าใจโลกรอบตัวเรา
ครับ การพัฒนานี้มันก็ช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศได้ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าไปเร็วขนาดนี้ อะไรจะเป็นก้าวกระโดดครั้งต่อไปในการทำความเข้าใจหรือพยากรณ์อากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ อืม ก็น่าติดตามกันต่อไปค่ะ